สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆค่ะ ของชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2565 กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะเดือนแห่งดวงเปิดแล้วค่ะ ดวงจะมีความเข้มแข็งมากนะคะ ความสำเร็จ ความสุข ความสมหวังดีที่สุดในรอบปีเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่การงานกันเลยค่ะ สำหรับชาวมังกรในเดือนพฤศจิกายนนั้นค่ะ มีแต่ความสำเร็จ ความสุข ความสมหวังเกิดขึ้นมาในชีวิตถือว่าดีมากๆเลยค่ะ ดีที่สุดในรอบปีเลยทีเดียวนะคะดวงจะมีความเข้มแข็งมากค่ะ ทำอะไรก็จะดีค่ะ คิดอะไรก็จะออกค่ะ ดำเนินการอะไรก็จะสำเร็จขึ้นมาได้ง่ายๆนะคะ จะเป็นประมาณนั้นล่ะค่ะ ก็ดวงเปิดแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ ชาวมังกรนะคะ ลองย้อนกลับไปดูค่ะ ตั้งแต่มิถุนายนมาแล้วนะคะ มีแต่เรื่องให้คิดมากค่ะ มีแต่เรื่องให้กังวลใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องจุกจิกอะไรก็ตามค่ะ จะมีเข้ามาค่ะ เรื่องของการของงานนะคะ เรื่องของการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ค่ะ เรื่องของธุรกิจค้าขาย เรื่องของการลงทุน เรื่องของการเงินการทองด้วยนะคะ รวมไปถึงเรื่องของความรักด้วยค่ะ จะมีความจุกจิกเข้ามาอยู่เรื่อยๆนั่นแหละค่ะ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะ จะวนเวียนเข้ามาให้ได้คิดให้ได้กังวลอยู่บ่อยๆครั้งค่ะ โดยเฉพาะช่วงสิงหาคมกันยายนนี้ล่ะค่ะ การงานค่อนข้างที่จะมีปัญหานะคะ แต่ปัญหาต่างๆที่ว่านั้นนะคะ ก็ยังอยู่ในการควบคุมและก็ดูแลได้อยู่นะคะ ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่โตอะไรค่ะ หรือบางอย่างนะคะ ก็กังวลไปเองด้วยซ้ำไปค่ะ จะเป็นประมาณนั้นนะคะ แต่ตั้งแต่ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ มีทิศทางที่ดีขึ้นแล้วนะคะ รอบๆตัวคุณเองนะคะ จะเริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ มีความสำเร็จเข้ามา มีข่าวดีเข้ามาแล้วล่ะค่ะ ใครที่เคยมีปัญหา หรือมีเรื่องยังแก้ไม่ได้ แก้ไม่ตกที่เริ่มจะคลี่คลายลงแล้วค่ะ มีทางแก้ มีวิธีที่สามารถสะสางปัญหาออกไปได้แล้วค่ะ วางแผนชีวิตตัวเองได้ดีขึ้นแล้วนะคะ กำลังใจก็มากขึ้นค่ะ ที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือเรื่องของงานนี้ล่ะค่ะ เรื่องของการหาเงิน แม้แต่เรื่องของการขยับขยายปรับตัวอะไรต่างๆ รอบๆตัวเริ่มเข้าที่เข้าทางค่ะ เริ่มที่จะมีความสมดุลมากขึ้นค่ะ เป็นมาตั้งแต่ตุลาคมมาแล้วนะคะ พอเข้าพฤศจิกายนค่ะ โชคลาภจะมีเข้ามาเยอะมากค่ะ สังเกตดูได้นะคะ ชาวมังกรโชคลาภโอกาสและความสำเร็จจะมีเข้ามาดีมากๆเลยนะคะ จะได้รับโชคดีนะคะ จากเครือข่ายจาก connection จากสังคม เหล่าเพื่อนฝูงคนที่คุณรู้จักนั้นล่ะค่ะ การงานก็จะมีการพัฒนาขยับขยายค่ะ เกิดผลเกิดกำไรขึ้นมานะคะ หรือใครที่มีการงานเคยมีปัญหาเคยติดขัดมาก่อนค่ะ จะมีทางออกค่ะ มีวิธีแก้ไขได้แล้วนะคะ งานค้าขาย งานเจรจาการต่อรอง หรือการชักชวนอะไรต่างๆ เหล่านี้จะดีมากๆนะคะ จะเกิดผลสำเร็จขึ้นมาได้แล้วล่ะค่ะ จะไปติดต่อที่ไหนหรือว่าจะไปเจรจาอะไรก็ตามค่ะ ล้วนจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นมานะคะ ค่อนข้างที่จะดีทั้งนั้นเลยนะคะ งานที่ต้องได้เดินทางบ่อยๆ หรือว่าอาจจะต้องไปทำงานนอกพื้นที่ โอกาสก็จะค่อนข้างเยอะนะคะ ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะคะ แม้แต่พวกงานรองอาชีพเสริมก็ด้วยค่ะ งานในระยะสั้นนะคะ โครงการในระยะไม่ยาวค่ะ ทำแล้วก็จบเป็นงานไปนะคะ เหล่านี้ล่ะค่ะ อาจจะเข้ามาดีมากนะคะ ยิ่งคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเองค่ะ ลูกค้าจะเข้าหาดีมากเลยนะคะ มีทั้งลูกค้าเก่า ลูกค้าใหม่ เขาจะบอกต่อปากต่อปากนะคะ ก็ด้วยความสามารถนะคะ ด้วยฝีมือ ด้วยความใส่ใจของตัวเองนั่นแหละค่ะ กับชิ้นงาน กับผลงาน กับงานของตัวเอง จะทำให้กลุ่มลูกค้าพึงพอใจมากเลยนะคะ และเรื่องเล็กๆ เรื่องน้อยๆเหล่านี้ล่ะค่ะ ในความใส่ใจเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้ ที่เขาจะเอาไปพูดปากต่อปากกันนะคะ ก็เพิ่มเครดิตให้กับตัวคุณเองมากขึ้น ทำให้ตัวคุณมีชื่อเสียงในเรื่องของงานมากขึ้นด้วยนะคะ งานในบางอย่างที่เคยมีปัญหาค่ะ หรือเคยหยุดพักเอาไว้ในช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาเริ่มทำใหม่ค่ะ จะได้กลับไปแก้ไข แก้มือ เปลี่ยนจากผิดให้เป็นถูก หรือให้ดีขึ้นไปอีกได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ พฤศจิกายนจะมีโอกาสจะได้เจรจางานใหญ่ๆ หรืองานอะไรที่สำคัญและจะเกิดผลสำเร็จเกิดขึ้นมาด้วยนะคะ จะได้รับการช่วยเหลือ จะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีในเดือนนี้นะคะ จึงเป็นช่วงจังหวะที่ค่อนข้างจะเหมาะมากค่ะ ในการริเริ่มอะไรใหม่ๆค่ะ หรือเรื่องอะไรที่สำคัญในชีวิตเกิดขึ้นมาค่ะ เพราะการงานจากนี้ต่อไปค่ะ จะดีแบบยาวๆเลยนะคะหรือใครที่กำลังเริ่มทำอะไรขึ้นมาใหม่ก็ตามค่ะ หรือแก้ไขอะไรใหม่ก็ตามนะคะ จากนี้จะดีวันดีคืนค่ะ มีการเติบโตเกิดขึ้นได้เรื่อยๆนะคะ หรืออะไรที่เคยเป็นปัญหาค่ะ จะมีการขยับขยายปรับตัวเข้าที่เข้าทางขึ้นค่ะ ให้การงานมีความคล่องตัวได้มากกว่าช่วงที่ผ่านมา และมีความสำเร็จมากขึ้นด้วยนะคะเรามาแยกย่อยไปอีกค่ะ ช่วงวันที่1ถึง10ค่ะ จะเป็นช่วงจังหวะที่ต้องสู้ต้องลุยอย่างแข็งขันอยู่นะคะ อาจจะได้เดินทางเพราะเรื่องของงานบ่อยครั้งค่ะ หรือต้องไปติดต่อที่นู่นติดต่อที่นี่อยู่บ่อยครั้งนะคะ ยากลำบากในเรื่องเงินเงินทองทองผลประโยชน์นี้ละค่ะ รายจ่ายเองก็ยังมีค่ะ ควบคุมได้ยากอยู่ในช่วงนี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่เป็นรายจ่ายเพื่อหวังผลทั้งนั้นนะคะ งานถึงแม้จะเยอะแต่ก็มีความสำเร็จดีอยู่นะคะ วันที่ 11 12 13 นะคะ เป็น 3 วันที่อาจจะต้องเบื่อหน่ายกับคนใกล้ตัวสักนิดนึงค่ะ ขอให้ระมัดระวังปากเสียงกับคู่ครองกับแฟนของคุณเองสักนิดนึงนะคะ หรืออาจจะมีประเด็นในเรื่องของเงินเงินทองทองกับคู่ค้าคู่สัญญาเหล่านี้ละค่ะ 3 วันนี้เป็น 3 วันที่ต้องระวังมากเลยนะคะ การเจรจาการต่อรองไม่ค่อยที่จะดีมากนักสักเท่าไหร่นะคะถ้าเจรจาต่อรองผลประโยชน์อะไรก็ให้เลื่อนออกไปก่อนนะคะ จะตกเป็นรองเขาอยู่นะคะ พอขยับมาวันที่ 14 15 16 ค่ะ การงานนะคะเริ่มปรับตัวกลับมาดีค่ะ การเจรจาถึงแม้อาจจะมีเงื่อนไขเยอะอยู่นะคะ มีข้อแม้มากอยู่ค่ะ แต่ก็มีความสำเร็จอยู่นะคะ อีกอย่างจะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามาด้วยในช่วงนี้นะคะ พอเข้าวันที่ 17 ไปจนถึง 25 ค่ะ อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ต้องเดินทางค่ะ เพราะเรื่องของการของงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะมีงานนอกบ้านนอกพื้นที่เข้ามาค่อนข้างที่จะดีค่ะ การเงินก็ขยับตัวดีขึ้นนะคะ ช่วงนี้เป็นต้นไปนะคะ วันที่ 26 ไปถึง 27 ค่ะ ให้ระมัดระวังปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ หรือเพื่อนร่วมงานกับคนใกล้ชิดสักนิดนึงนะคะ พยายามทำอยู่ในเซฟโซนของตัวเองค่ะ อย่าไปก้าวก่ายหน้าที่ของใครนะคะ หรือนะคะอะไรที่เป็นปัญหาของคนอื่นในช่วงจังหวะนี้ค่ะ อย่าเพิ่งเข้าไปเป็นตัวกลางเข้าไปไกล่เกลี่ยหรือแก้ไขปัญหานะคะ เดี๋ยวปัญหาจะมาตกที่ตัวเรามากกว่านะคะ วันที่ 25 ไปจนถึงสิ้นเดือนค่ะ 31 เลยนะคะ งานจะมีเข้ามาแบบยาวๆเลยนะคะ ยิ่งสายป่านคุณยาวค่ะ connection คุณดีนะคะ คุณกว้างไกลนะคะ จะยิ่งไปต่อต่อไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ มาต่อกันที่การเงินกันเลยค่ะ ส่วนการเงินของชาวมังกรนะคะ การเงินนะคะ หาได้ง่ายอยู่นะคะ แต่ภาระก็ยังมีมากเช่นกันนะคะ เป็นภาระทางครอบครัวค่ะ ภาระเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างหลักสร้างฐานนะคะ พวกรถบ้านที่ดินนะคะ สินทรัพย์นะคะ อสังหาริมทรัพย์ต่างๆค่ะ แม้แต่ชาวมังกรหลายท่านนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ก็มีภาระเรื่องของการดูแลองค์กรของตัวเองนั่นแหละค่ะ คล้ายๆกับเป็นหัวเรือใหญ่ค่ะ เป็นตัวแทนหมู่บ้านเลยนะคะ ในการหารายได้หลักๆเลยค่ะ เป็นตัวแทนเป็นความหวังของหลายๆคนที่อยู่ข้างหลังคุณเลยนะคะ บางทีก็รู้สึกกดดันอยู่นั่นแหละค่ะ เพราะหลายๆคนนะคะ ต้องแบกรับความหวัง แบกรับความฝัน แบกรับอนาคตของคนอื่นไว้บนบ่าด้วยค่ะ ชีวิตเลยมีแต่งานกับงานเท่านั้นเองนะคะ แต่เป็นเรื่องที่แปลกอยู่นะคะ ชาวมังกรนะคะ ความกดดันเหล่านี้ล่ะค่ะ จะกลับย้อนมาเป็นแรงผลักดัน ทำให้ชาวมังกรทะเยอทะยานได้ไกลขึ้นไปสูงกว่านี้อีกค่ะ ชาวมังกรเป็นคนที่ไม่ยอมท้อ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคง่ายๆหรอกนะคะ ยิ่งมีอุปสรรคเข้ามานะคะ ยิ่งเยอะยิ่งสู้ค่ะ ยิ่งฝ่าฟันนะคะ สวยอึดถึกทน คนสู้งานต้องยกให้ชาวมังกรนี้ละค่ะ งานหนักเอาเบาสู้นะคะ แต่อย่ามาสั่งนะคะ มาจู้จี้นะคะ ก็พอแล้วค่ะ อันนี้ชาวมังกรไม่ชอบไม่ชอบนะคะ แต่ถ้าผลประโยชน์มางานเดินค่ะ หนักไม่ว่านะคะ แต่ต้องมีค่าตอบแทนนะคะ จะเป็นซะอย่างนั้นละค่ะ ในช่วงเดือนที่ผ่านมาค่ะ รายจ่ายจะตึงมือสักหน่อยนะคะ เพราะรายรับไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ค่ะ แต่พฤศจิกายนรายรับจะมีเข้ามาดีขึ้นค่ะ หยิบโน่นจับนี่จะเกิดเป็นรายรับรายได้ขึ้นมาได้ง่ายอยู่ค่ะ และจะมีโชคในเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะค้าขายจะหวังผลกำไรค่าตอบแทนอะไรต่างๆนะคะ จะเป็นไปตามเป้าค่ะ หรือไม่พลาดเป้าไม่คาดเคลื่อนไปไกลมากนักนะคะ รวมไปถึงใครที่หวังในเรื่องของเงินประกันค่ะ เงินตกเบิกตกค้างค่ะ หรืออะไรก็ตามพวกเงินสีเทาๆจะได้เข้ามาเช่นกันค่ะ ก็มีโอกาสจะสมหวังด้วยนะคะ ถึงแม้รายจ่ายค่ะ หรือภาระจะยังเยอะอยู่ค่ะ แต่ด้วยมีรายรับพิเศษนะคะ หรือรายรับที่ไหลเข้ามาจากช่องทางพิเศษบางอย่างที่เข้ามาค่ะ การเงินจะคล่องตัวขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาอยู่นะคะ อีกอย่างค่ะ พวกสิ่งละอันพละน้อยมีอะไรเข้ามาเยอะอยู่นะคะ รวมๆกันแล้วก็ใช่ย่อยอยู่นะคะ ถือว่าล่ำซำอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ ชาวมังกร มาต่อกันที่ความรักกันเลยค่ะ ส่วนความรักของชาวมังกรค่ะ เดือนนี้ความสัมพันธ์ขยับตัวดีขึ้นแล้วนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างภายในครอบครัวคลี่คลายลงค่ะ มีอนาคตที่ดีขึ้นค่ะ ใจฟูขึ้นแล้วนะคะ เริ่มที่จะคุยกันมากขึ้น เพราะขึ้นด้วยนะคะ ถึงแม้บางครั้งบางจังหวะอาจจะมีวีดวาดกันอยู่บ้างนะคะ หรือไม่ก็งอนๆกันอยู่บ้างก็ตามค่ะ ความผูกพัน ความเอาใจใส่จะมีมากขึ้นด้วยนะคะ หลายคู่อาจจะได้ไปเที่ยวพักผ่อนค่ะ ได้ไปทานข้าวนอกบ้านบ้างนะคะ ได้กินบรรยากาศ ได้ผ่อนคลายสบายๆนอกพื้นที่กันมากขึ้นค่ะ ความเห็นหรือว่าทัศนคติอาจจะคล้อยตามกันดีกว่าช่วงที่ผ่านมาแล้วนะคะ ดังนั้นค่ะ คู่ไหนที่เคยผิดใจกันมาก่อนค่ะ มีประเด็นกันมาก่อนนะคะ ก็สามารถที่จะใช้โอกาสนี้ละค่ะ ช่วงจังหวะนี้นะคะ หันกลับมาเคลียร์ใจกันค่ะ หันกลับมาปรับความเข้าใจกันใหม่นะคะ โดยเฉพาะหลังวันที่ 14 พฤศจิกาเป็นต้นไปนะคะ อย่าให้พลาดละค่ะ จะมีความสมหวังค่ะ จะได้กลับมาสานสัมพันธ์กันไปต่ออีกนะคะ ส่วนคนโสดนั้นนะคะ ยังมีคนเก่าๆค่ะ ความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ ที่พยายามจะต่อเข้ามาหาคุณอยู่ค่ะ แต่ชาวมังกรคล้ายๆกับว่าช่วงนี้มีความลังเลอะไรบางอย่างอยู่ค่ะ หรือมีกำแพงอะไรบางอย่างกั้นไว้ค่ะ คุณนั่นล่ะค่ะ เป็นคนตั้งกำแพงเอาไว้เองมากกว่าค่ะ เพราะมีบทเรียนเก่าๆค่ะ หรือมีคนเพ่งเล็งคุณอยู่อะไรก็ตามค่ะ เอาเป็นว่าความรักของคนโสดมีเข้ามานะคะ ดูเหมือนช่วงนี้ไม่ค่อยสะดวกมากสักเท่าไหร่หรอกนะคะ มาต่อกันที่สุขภาพกันเลยค่ะ ส่วนด้านสุขภาพของชาวมังกรค่ะ ก็ได้บอกไปแล้วนะคะ ว่าชาวมังกรเป็นสายสวยอึดถึกทนคนสู้งาน 2022 นะคะ ต้องยกให้ราศีมังกรเป็นที่1เลยนะคะ ถือว่าเป็นราศีที่ร่างกายแข็งแรงนะคะ พร้อมสู้พร้อมลุยมากเลยนะคะ สุขภาพกายนะคะ เต็มร้อยค่ะ สุขภาพใจเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวนะคะ ไม่มีอะไรน่าห่วงเลยนะคะ อุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไรค่ะ มาสรุปประเด็นกันนะคะ ชาวมังกรคะ พฤศจิกายนเหมาะแก่การเริ่มต้นค่ะ ทั้งงานใหม่และงานเก่าก็ตามนะคะ ที่เคยเก็บเคยพักนะคะ เอาไว้นะคะ จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นมาได้ค่ะ การเจรจาการติดต่อค่ะ จะเกิดความสำเร็จดีนะคะ เครือข่ายเพื่อนฝูงนะคะ connection ค่ะ คนที่คุณรู้จักนะคะ จะนำพาโอกาส จะนำพาโชคลาภเข้ามาให้คุณนะคะ การงานจะดีมากค่ะ ลงมือเล็กๆน้อยๆขยับนิดขยับหน่อยนะคะ จะเกิดผลสำเร็จเกิดขึ้นมาได้ง่ายๆค่ะ รายรับจะไหลเข้ามาดีนะคะ มีรายรับพิเศษไหลเข้ามาด้วยนะคะ ทำให้การเงินอู้ฟู่ขึ้นค่ะ ขอให้สมหวังในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ขอให้สำเร็จในทุกๆด้านทุกๆประการเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟังนะคะ ฝากทุกๆคนนะคะ ช่วยกดติดตามค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือของชาวราศีมังกรค่ะ ที่ช่องโหรส่วนตัวนะคะ ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการเลยค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนมากเลยค่ะ ทั้งฝนตก ทั้งแดดออก ทั้งหนาวด้วยนะคะ คืออากาศเปลี่ยนหนักมากนะคะ ตอนนี้ต้องดูแลตัวเองดีๆค่ะ เป็นห่วงจริงๆนะคะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกๆคน